เออ สวัสดีฮะ Oppa Thuchy ครับ วันนี้ผมพามา ที่ไหนนะ เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามาก่อน
Daunt Books Daunt Books
เออเป็นร้านหนังสือที่ค่อนข้างสวยมาก
โอ้ฝนตก
ดังมากหมายถึงเสียงข้างในร้านนะมันดังคนมันคุยกันดัง อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในพาไปดู แต่ว่าเขาคงไม่ถ่ายรูปมั้ง เดี๋ยวเราจะแอบถ่ายเอา อย่าลอกเลียนแบบนะฮะ ถ้าเกิดอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีห้ามลอกเลียนแบบ ไป ครับตอนนี้เราอยู่ข้างใน ร้านหนังสือนะฮะ ก็สไตล์ประมาณนี้ ก็คงดังจริงๆแหละ ฮะ เสียงดังมากเลย เสียงดังนะ จริงๆเราไปสวนสัตว์นะฮะ พอดีเราจะเอาอีชะนีตัวนี้ไปส่งคืน เข้าไหม
ชะนี
มึงมานี่มึงมานี่
ชะนี
เร็วมึงมาตามมา พามาดู
เธอดูชะนี
อันนี้นะฮะเป็นแผนที่ ทุกประเทศ รวมอยู่ทุกประเทศ
อืม มีหนังสือทุก
คือเนี่ยเขาปริ้นเขาเขาปริ้นเขาปริ้นมาจาก
ทุกประเทศเหมือนกัน
Google Map
แปลกมาก
คือเห็นว่ามันจะมีหนังสือแบบ อันนี้หนังสือประเทศกรีซ นะ เนี่ยกรีซ
อืม
อิตาลี มีหมดเลยนะฝรั่งเศสมีมีเยอะ
ใช่
คือมันแบ่งเป็นประเทศประเทศประเทศที่เนี่ย
อืม
แต่เหมือนจะไม่มีไทยนะ
เราขึ้นไปดูข้างบนกันไหม
ไปเดี๋ยวข้างบนกัน อันนี้ฮะเราอยู่กันชั้นสองละ ผมว่าหนังสืออยู่เป็นหนังสือที่ อ่านยากพอสมควรเลย
อ่านกลับด้านไหม
อ๋ออ๋อโอเค เออค่อยเข้าใจหน่อยว่ามันเป็นชื่อเรื่องของ Street เอ ซี การออกแบบเขาเขาจะเหมือนกับ Pirate of the Caribbean ออกแบบมาจากเรือเว้ยแบบแหมมะ หรือว่าเจ้าของมันชอบ โจรสลัดไม่รู้นะเนี่ยมันจะใช้โหนไปอีกฝั่งนึงได้แต่หนังสือก็ลองดูเนี่ยมันก็แบบเฮ้ยอันนี้มันเก่ามากเลยว่ะ คือมันขายหรือเปล่าก็ไม่รู้มีอะไรดีบ้างครับทำไมเราถึงต้องมา
ค่ะที่นี่ก็ก็จะมีสามชั้นนะดู อันนี้ชั้นชั้นบนสุด ชั้นกลางแล้วก็ชั้นล่าง
อือฮึ ชั้นกลาง แล้วชั้นล่างโอ้ยแสบตาเลย
ใช่
ยังไงต่อ
แล้วก็ที่นี่ก็ มีหนังสือทุกประเทศเลย
ฉันพูดไปแล้วไงว่ามีหนังสือประเทศ
แล้วพูดว่าอะไรอีกอะ
จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย
หยงพูดว่าอะไรดี
บอกว่าที่นี่มีหนังสือ
เออมันมีหนังสือที่เนี่ยเออ
มีหนังสือที่ เอ่อที่บางทีกูก็อ่านออกบ้างไม่ออกบ้าง
อันนี้กำลังมาสอนคนอ่านหนังสือนะคนที่เขาเพิ่งมาจากไทยเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยคือภาษาอังกฤษ A and the ก็ไม่รู้เรื่องคือไม่รู้อะไรเลยพูดตรงๆคือมันโง่ชิบหายเลยเนี่ย
นี่มึงพูดดีๆนะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่านอ่านอ่าน
นี่ฉันมาอ่านภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่ใช่
ไม่เอาฉันไม่อ่าน ไม่เอา
อ่านอ่านอ่านอันนี้ว่าอะไร
householder
อะไรบอกให้อ่าน pollution household อะไรเห็นไหมเขาอ่านไม่เป็นจริงๆฮะ
เนี่ย householder
เราจะมาดูว่าหนังสือเนี่ยคุณภาพมันดีแค่ไหนอ่ะอันนี้คืออีชะนี พิธีกรร่วมเราชื่อชะนีกติกาของเกมคือเดี๋ยวกูจะหนังสือวางให้มึงถือเรื่อยๆเว้ยรู้ว่ามึงถือได้กี่กี่เล่มโอเคปะ
กูว่ามันก็ถือได้เรื่อยๆ
อ่า
เพื่ออะไรอะถ้ามันล้มล่ะ
มึงก็จะโดนตบหัวเอาละฮะเริ่มจากเล่มที่หนึ่ง ถือไว้นะ เราจะมาดูไว้ว่าผู้หญิงอ่ะเขาแข็งแรง
ไม่มึง
จริงหรือเปล่าสมัยเนี้ยผู้หญิงมันแข็งแรง
อ่ะมึงเริ่ม
เราจะไม่ยอมแพ้ผู้ชาย ไหวเปล่า
ไม่ไหวเอาไป
ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเก็บด้วยดิ
มึงเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากูจะเก็บใครวะเนี่ยให้มึงมาช่วยกันยกเก็บหน่อยดิ
กูง่วงกูหิวข้าวด้วย
มึงมาช่วยกูเก็บก่อนเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไอ้ยกนี่ มันมีอยู่แค่ อันนี้ผมจะพาไปดูข้างล่างตามมา เห็นไหมการออกแบบจะเหมือนเรือเนี่ยคือใต้ท้องเรือ อันนี้ต้องพูดกันเบาๆหน่อยเพราะเขาอ่านหนังสือกันอยู่
อืม
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ให้เล่น
แต่หนังสือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย คือเป็นหมวดหมู่ของประเทศไทย แต่ว่าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษ
มานั่งทำอะไรตรงนี้คะ
กินข้าวมั้ง มาดูหนังสือผมไม่ชอบอ่านหนังสือไง ก็เลยหาหนังสือเป็นภาพอย่างเดียว
เพราะอ่านไม่ออกใช่ไหม
วันนี้เราคงจบกันแค่นี้เนาะดอน
กันแค่นี้
ก็ มีประมาณนี้แหละคือมันก็ไม่ใหญ่มากนะแต่แบบหนังสือเขาเยอะเขาสวยจริง คงจบรายการแค่นี้แหละเดี๋ยวคราวหน้าพาไปที่อื่นไม่รู้จะอยู่ทำอะไรละเสียงดังมากไม่ได้ด้วยเมื่อกี้เขาก็มามองแบบ มองแบบ มองแบบ ก็วันนี้คงลาแค่นี้เนาะอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้นะครับนี่นี่ก็เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม พบกับ Oppa Thuchy
อีทัชชี่อีกแล้ว
ไป กลับกัน